รับงานเยอะๆแบบอิมต้องมีตัวช่วยค่ะ ไม่งั้นบ้าพลังไม่ได้อย่างแน่นอน เพื่อนอิมที่เป็นคนจีนเขาแนะนำมาว่าให้ต้มตังกุยแล้วดื่มน้ำต้มนั้นค่ะ เพราะเขาบอกว่าตังกุยเนี่ยช่วยบำรุงสมองบำรุงร่างกายทำให้อิมฟิตฟิตจำบทได้ดีมากอ้อแล้วก็ยังบำรุงตับด้วยนะคะ หูแต่ของอิมนะคะไม่ไหวแล้วค่ะกว่าจะหาซื้อตังกุยกว่าจะเอามาต้มหมดวันกันพอดีอีกอย่างก็ทานกันยากด้วย แต่ว่าอิมมีตัวช่วย ที่แบบว่าเป็นเคล็ดลับไม่อยากจะบอกเลย ใช่ไหมพอแล้วเดี๋ยวรู้เคล็ดลับอิมหมด <laughs> เอาเป็นว่าอิมทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินั่นคือสารสกัดจากตังกุยนั่นเองค่ะ พอทานแล้วก็กระตุ้นการทำงานของหัวใจ และการไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ แถมอาการปวดประจำเดือนก็ไม่มีเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ <laughs> เฮ้ยนานๆจะได้แอบนั่งชิลๆสบายๆคนเดียวเนี่ยไปสูดอากาศทะเลบริสุทธิ์บริสุทธิ์เล่นทะเลนอนอาบแดดอ้าว แล้วก็ใส่ทูพีซด้วยนั่นก็คือแว่นตากับหมวกค่ะ <laughs> คิดได้ยังไงสุดยอดจริงๆเลยอ่ะว้าว ทะเลทะเลโอ้โหสีผิวสีน้ำผึ้งแน่ๆเลยกลับมาอุ๊ย ไม่ได้สิกลับมาต้องเป็นกระเป็นฝ้าแน่เลยคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องห่วงค่ะพอตัวช่วยของอิมเนี่ยก็มีสารสกัดจากเปลือกสนซึ่งจะช่วยลดปฏิกิริยาและการเพิ่มเม็ดสีที่ผิวหนังเมื่อถูกแสงแดดค่ะแล้วก็ช่วยลดขนาดและความเข้มของฝ้าโอ้โห ไปอาบแดดแล้วกลับมาหน้าก็ยังใสไร้ฝ้าไร้กระอ้อแต่อย่าลืมนะคะถ้าใครจะอาบแดดแบบอิมแล้วล่ะก็ก็ต้องอย่าลืมใส่ทูพีซค่ะ ไม่ใช่ค่ะอิมล้อเล่นแต่อย่าลืมนะคะทากันแดดที่ เอส พี เอฟ สูงๆนะคะเดี๋ยวจะหาอิมไม่เตือนมะเร็งผิวหนังจะมาเยือนไม่รู้ด้วยนะแต่ว่าสารสกัดจากเปลือกสนยังช่วยยับยั้งการก่อมะเร็งที่ผิวหนังที่เกิดจากการสัมผัสและการกระตุ้นของสารเคมีอีกด้วยค่ะแต่สิ่งที่อิมชอบสุดๆนั่นคือช่วยลดริ้วรอยทำให้อิมเนี่ยไม่แก่ก่อนวัยไงล่ะคะ ชอบมากๆใครที่เหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการทำงานนะคะขอบอกเลยค่ะว่าสารสกัดจากเปลือกสนนะคะยังช่วยแก้อาการอ่อนเพลียก็เหนื่อยล้าได้ด้วยค่ะแถมยังช่วยป้องกันโรคหัวใจไขมันอุดตันในเส้นเลือดในสมองอีกด้วยค่ะ แหมหลายๆคนคงบอกว่าโอ้โหอิมพูดแบบเนี้ยเวอร์มากอิมไม่ขอตอบค่ะของแบบนี้ต้องพิสูจน์เอาเองอิมขอท้าพิสูจน์เลยนะคะ อิมขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคแต่อย่างใด โอ๊ยคุณพี่ค่ะคุณพี่ มันละลายหมดแล้วค่ะสั่งเลยค่ะแบบนี้สิบถ้วย ผิวสวยหน้าใสร้อนร้อน ทำอะไรก็ไม่ผิด